เออ น้องบอกจับ อ้ายบอกให้ลง ลงดีๆ ลงค่อยๆ ค่อยๆ ลง อย่าขึ้นไป ขึ้นไปหยัง โอ้ย เจ้าเบิ่งเอาโลดเถาะ หนูอมอะไรอะลูก แอะ โอ้โน ให้พี่โสไปนะลูกนะ ให้พี่โสไปนะ เพื่อนมารอพี่โสแล้ว พี่โสเอาขนมมากินไหมอ่ะ ในตู้เย็นเด้อ อันหนึ่งคืออันหนึ่ง ขนมให้พี่โสกินด้วยลูก เก่งมาก เก่งมาก
นู่นนะ
ไม่นะ
นู่นนะ
นู่นนะ
เด็กดื้อ
ไหนอะลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรอะลูก
โกเบ โกเบ
จิงกะเบล จะไปชิกะโบ ชิกะเบเนี่ย มานี่ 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 โอ้ย
ไปแล้ว
ไหน ได้แล้ว ได้ขนมแล้ว ว้าว ว้าว อร่อยไหมคะ เออ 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 อร่อย กินขนมไหมจ๊ะ บอกยายกิน กินขนมจ้า กินขนมไหมจ๊ะ
ขนมมาแล้ว
เออ ขนมกับพี่น้องพี่พลอยไหมจ๊ะ มีขนมกับพี่พลอยไหมจ๊ะ
น้องพลอยไหม
ขนมกับพี่น้องเพชรไหมจ๊ะ ขนมกับน้องเพชรไหมจ๊ะ
ดื่มด่ำกับไอศกรีมเนื้อเนียนนุ่ม ฟิน
กินเยอะนะ แล้วอ้วกนะ ค่อยๆ กินนะคะ ไหนอ้าปากให้ยายดูสิ ไหน เอามือออกด้วย เอามือออกด้วย ว้า <laughs> อร่อย อร่อยจังเลย ขอบคุณขนมนะคะ ขนมที่ส่งให้น้องนะคะ
กินไหม
กินไหม
แกงกินไหม
กินค่ะ จ้า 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 แป๊บหนึ่ง ป้อนยายหน่อย อ้าว
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
น่ากลัว
อ้าว ไม่ฮากหรอก <laughs> อย่าฮากเลย <laughs> อ้วก ไม่ใช่ฮาก ขอบคุณนะคะ กินด้วยหน่อย เพิ่นว่า
มากินด้วยนะ
<laughs> กินหน่อยได้ไหม เพิ่นว่า
ไม่กินเลย
ไม่กินหรอก หวงเหรอคะ เอ้ย เอ้ย คนนี้มาแล้ว เอ้ย เอ้ย คนนี้มาแล้ว โอ้ย เอ้ย โอ้ย คนนี้เล่นเป็นแล้วเดี๋ยว ว้าย คนนี้เริ่มเป็นแล้ว เริ่มแล้ว เก่งแล้ว หายไปไหน หมอลำน้อย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ดาวมาแล้ว โอ้ย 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 ดูโน่น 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 ไหน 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 มาแล้วเมื่อกี้นี่
เอา
เอา หายแล้ว
ก็บอกจะดี
อ่ะ มาก็อีโต คิดถึงไหม คิดถึงพ่อไหม พ่อรอแล้วนั่น พ่อรอแล้ว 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 ตาทำไมไปนานจังเลย ตาเล่นานมาแท้ ตาเล่ เรียกตาเล่หน่อยลูก
ไปไหน
เออ ตาเล่ คุณตาเล่ผู้นี้เอิ้นเมื่อวานนี้ <laughs> เอิ้นคุณตาผู้นี้ คุณตาเล่ คุณตาเล่จ๋าผู้นี้